สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เราชื่อทูนนะคะ ปัจจุบันเราอาศัยอยู่ต่างประเทศค่ะ วันนี้ที่นี่อากาศดีมากๆค่ะ อากาศเหมือนประเทศไทยเลย พอได้กลิ่นอายแบบนี้ มันทำให้คิดถึงประเทศไทย รวมถึงเรื่องราววันวาน สมัยที่เรายังเด็ก สมัยเด็กๆ เพื่อนๆก็มีเรื่องราวต่างๆ ใช่ไหมคะ เราเองก็เช่นกัน วันนี้เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับเรื่องราวของเรานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเวลาหนึ่งของเรา ซึ่งเราเองไม่มีวันลืม รวมถึงครอบครัวของเราด้วยเช่นกัน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดหนองคาย เมื่อ สามสิบ ปีก่อน หมู่บ้านห่างออกจากตัวอำเภอหลายสิบกิโล ในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อทูล ทูลเป็นวัยรุ่นหน้าตาดี ผิวขาวนวล ดวงตากลมโต ใครๆ ในหมู่บ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โตขึ้น ทูลต้องสวยที่สุดในละแวกนี้แน่ๆ เธออาศัยอยู่กับครอบครัว ในบ้านไม้เก่าๆในหมู่บ้าน รอบๆหมู่บ้าน มีแต่ท้องไร่ท้องนา และวิถีชีวิตแบบอีสาน ชีวิตของทูลก็เหมือนเด็กสาวทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เย็นวันหนึ่ง หลังจากกลับมาจากทำนา ทูลซึ่งมีหน้าที่นึ่งข้าวเหนียว ก็ขึ้นบ้านไปนึ่งข้าวเหมือนทุกวัน แต่วันนั้น ข้าวเหนียวที่เธอนึ่งไม่ว่าจะเติมน้ำ ตั้งไฟแรงแค่ไหน ก็ยังไม่สุก ทำให้ทูลเริ่มกังวล ว่าจะเป็นรางสังหรณ์ที่ไม่ดีกับเธอหรือเปล่า เพราะคนอีสานจะมีความเชื่อเรื่องนี้มากๆ เธอจึงเรียกพี่สาวของเธอมาดู พี่สาวก็ได้ แต่ปลอบใจน้องว่าไม่เป็นไรหรอก แค่เรื่องบังเอิญนะทูล พี่สาวเธอจึงรับอาสาทำแทน และให้ทูลไปซื้อกับข้าวแทนแล้วกัน หลังจากนั้นไม่นาน ท้องฟ้าเริ่มมืดทูล ซึ่งมีหน้าที่ไปซื้อกับข้าวที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน เพื่อมาทำอาหาร จึงเดินไปซื้อกับข้าวคนเดียว ระหว่างทาง ขณะเดินเข้าซอยเล็กๆ ก่อนถึงร้านค้า เธอได้ยินเสียงแหบๆ ตะโกนเรียกเธอ
ทูล อย่าไป อย่าพึ่งไป
เธอสะดุ้ง หันขวับไปตามเสียง แต่ปรากฏว่าไม่มีใคร มีแต่ความว่างเปล่า เหมือนเจ้าของเสียงอันตรธานหายไป เธอคิดว่าอาจหูแว่ว แล้วรีบเดินต่อ แต่ไม่ทันไร ทูลก็หน้ามืด โลกหมุนไปรอบตัว โชคดีที่มีเพื่อนของเธอ วิ่งมารับไว้ทัน
เป็นหยังบ่ทูล ไหวบ่เธอ
เธอพยายามพูดว่าบ่เป็นหยัง แต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นไม่ใช่เสียงของเธอ มันแหบต่ำและเย็นยะเยือกจนหน้าขนลุก เพื่อนของทูลหน้าซีด รีบพาเธอกลับบ้าน หลังจากวันนั้น ทูลเริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่ร่าเริง ไม่พูดไม่จากับใคร เดินช้าๆ เหมือนคนละเมอ บางครั้งเวลาคนเดินผ่านหน้าบ้าน เธอจะหยุดกวาดบ้าน หันขวับไปจ้องเขม็งด้วยสายตาดุๆราวกับคนละคน ยามกลางคืน มีเสียงเหมือนคนพูด หรือหัวเราะคนเดียวในห้อง พอพี่สาวเปิดประตูเข้าไปดู ก็พบเธอนั่งหันหลัง พึมพำอยู่มุมห้อง พอถาม เธอกลับบอกว่าไม่ได้พูดอะไร ครอบครัว พาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่หมอกลับบอกว่า ร่างกายปกติดีทุกอย่าง ไม่มีไข้ ไม่มีโรค แต่เหมือนเธอกำลังปิดอะไรบางอย่างไว้ ด้วยความจนปัญญา ครอบครัวจึงไปเชิญ หมอธรรมหรือหมอผีของหมู่บ้าน ชื่อลุงนิด ชายวัยกลางคน ผู้ที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณต่างๆ และสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ลุงนิดแก่จุดเทียน พนมมือ ท่องคาถา และเข้าสู่พิธีเข้าทรง เสียงของเขาเปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงทุ้มต่ำ พูดช้าๆ หนักแน่นว่า
ข้าคือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ทุ่งนา ที่จอมปลวกใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้าเฝ้าอยู่ตรงนั้นมานานหลายสิบปี และข้าเลือกทูลไว้แล้ว
ทั้งบ้านเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมพัดสังกะสี ดังแกรกแกรกกะ ผีที่อยู่ในร่างทรงเล่าว่า วิญญาณของตนนั้นเคยเป็นชายหนุ่มที่ตายกลางป่าหลายสิบปีมาแล้ว ก่อนที่จะถูกถางป่า กลายเป็นทุ่งนา จิตวิญญาณจึงหลงอยู่ใต้ต้นไม้ ใหญ่ต้นนั้นก่อนจะมีจอมปลวกขึ้นมา เมื่อทูลทำนา มันรักเธออยากอยู่ด้วยตลอดไป เช้าวันรุ่งขึ้น ครอบครัวของทูลจึงไปกราบขอขมาที่จอมปลวก จุดธูปเทียนและวางพานบายศรี แต่เหมือนอาการทูลก็ยังไม่ดีขึ้น แถมยังแย่กว่าเดิม วันต่อมาลุงนิดจึงทำพิธี สวดลงไปที่น้ำมนต์ จากนั้นก็นำไปอาบให้กับทูล เพื่อขับไล่ผีให้ออกจากร่างของเธอ แต่หลังจากทูลโดนน้ำมนต์ อาการของเธอก็เปลี่ยนไป เธอจำได้ว่าน้ำเย็นเยือกเข้าไปถึงกระดูก เย็นเข้าไปถึงหัวใจของเธอ แม่เห็นอาการตัวสั่นจึงเข้ามากอดเธอไว้ แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น เบิม พี่เขยของทูล เป็นคนดุดุหัวร้อน พูดจา ผงผาง เขาเป็นคนหนึ่ง ที่เฝ้าติดตามอาการน้องสาวอยู่ตลอดเวลา
มึง พรุ่งนี้กูสิจัดการมึง บักผีร้าย
วันรุ่งขึ้น เขาเดินไปที่จอมปลวกใต้ต้นไม้ใหญ่ที่หัวนาอย่างเกี้ยวกาด
ผีเจ้าที่หาอะไรวะ มารังควานน้องกูทำไม ถ้ายังไม่เลิก กูจะขี้ใส่ที่มึงเผามึงเอาช้างมาเหยียบมึง
เขาไม่เพียงตะโกน เขาจัดการถกผ้านุ่งขึ้น นั่งยองๆ และขี้ใส่จอมปลวกยังไม่พอ เขาจัดการหาฟืนมาวางรอบจอมปลวก และจุดไฟเผาจอมปลวก พึบ เสียงไฟลุก ไฟนั้นลุกสว่างไสวทั่วจอมปลวก เมื่อเสร็จเรียบร้อย เบิ้มจึงเดินกลับบ้านด้วยความสะใจ ได้ผล หลังจากนั้นไม่นาน ทูลลืมตาขึ้นอย่างแจ่มใส เธอยิ้มเบาๆ และพูดด้วยเสียงปกติ ทุกคนในบ้านต่างงงงันและดีใจ เธอบอกว่า ฝันแปลกๆเหมือนอยู่ในที่มืดตลอดเวลา แต่ตอนนี้มันสว่างแล้ว ลุงนิดถูกเชิญมาอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ว่าวิญญาณไม่อยู่ในร่างทูลแล้ว เมื่อเข้าทรง วิญญาณตนนั้นก็พูดด้วยความความสั่นกลัว
โอ้ยยอมแล้ว ข่อย ย่านชายคนนั้น ย่านเสียงตะโกน ย่านช้าง แต่ข่อยเสียดาย ข่อยอยากเอาเธอไปอยู่ด้วย ตลอดไป
เป็นยังไงล่ะมึง บักผีหา อย่ามาเล่นกับกูอีก ถ้ามึงไม่หนี กูสิเอาช้างไปเหยียบมึง มึงจำไว้
หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทูลก็หายดี และไม่มีข่าวคราวของผีตนนั้นที่จะมาทำอันตรายกับทูลและครอบครัวอีกเลย แต่ใครจะไปรู้ มันอาจจะกำลังมองหาที่แห่งใหม่ และเพื่อรอหญิงสาวคนไหนที่ผ่านมา เพื่อเอาไปอยู่ด้วยเช่นกัน เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องเล่าของเรา หากเพื่อนๆ ชื่นชอบรบกวนกดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ โอกาสหน้าจะมีเรื่องอะไรนั้น รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ